มหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา ชัยปริตร พระโลกนาถเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยพระมหากรุณา ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดมด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน ขอท่านจงมีชัยชนะในมงคลพิธีเหมือนพระจอมมุนีทรงชนะมารที่โคนโพธิพฤกษ์ถึงความเป็นผู้เลิศในสัพพพุทธาภิเษกทรงปราโมทย์อยู่บนอปราชิตบัลลังก์อันสูงเป็นจอมมหาปฐพีทรงเพิ่มพูนความยินดีแก่เราปยุลญาติศากยวงศ์ฉะนั้นเทิน เวลาที่สัตว์ประพฤติชอบชื่อว่าฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีและขณะดีครู่ดีบูชาดีแล้วในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย กายกรรมเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา วจีกรรมเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา มโนกรรมเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวาแล้วย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา ท่านนั้นชาย จงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุขเจริญในพระพุทธศาสนา ไม่มีโลกถึงแล้วซึ่งความสุขกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งหมด ท่านนั้นหญิง จงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุขเจริญในพระพุทธศาสนา ไม่มีโลกถึงแล้วซึ่งความสุขกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งหมด ท่านทั้งหลายนั้นทั้งชายทั้งหญิงจงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุขเจริญในพระพุทธศาสนา ไม่มีโลกถึงแล้วซึ่งความสุขกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งหมด เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะ อันเป็นดั่งโอสถอันอุดมประเสริฐเป็นประโยชน์แก่เทพดาและมนุษย์ทั้งหลายขอสัพพะอุปัทวะทั้งหลายจงชิบหายไป ขอทุกข์ทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า เพราะทำความเคารพพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐสำหรับระงับความกระวนกระวายขอสัพพะอุปัทวะทั้งหลายจงชิบหายไป ขอภัยทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีด้วยเดชแห่งพระธรรม เพราะทำความเคารพพระสังฆรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐควรเพื่อวัตถุอันเขานำมาบูชา ควรเพื่อวัตถุอันเขาต้อนรับ ขอสัพพะอุปัทวะทั้งหลายจงฉิบหายไป ขอโรคทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน รัตนะอันใดอันหนึ่งในโลกมีมากหลายอย่างรัตนะนั้นจะเสมอด้วยพระพุทธรัตนะย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน รัตนะอันใดอันหนึ่งในโลกมีมากหลายอย่างรัตนะนั้นจะเสมอด้วยพระธรรมรัตนะย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน รัตนะอันใดอันหนึ่งในโลกมีมากหลายอย่าง รัตนะนั้นจะเสมอด้วยพระสังฆรัตนะย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน จบเสียงอ่านคำแปล 12 ตำนานเพียงเท่านี้